สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับวันนี้พบกับผมเจษรับหน้าที่ดำเนินรายการกันเช่นเคยคลิปนี้นะครับเราเนี่ยมีเรื่องราวประวัติศาสตร์เกี่ยวกับอัศวินนะครับมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันทุกคนเนี่ยนะครับคงจะรู้จักอัศวินกันอยู่แล้วใช่ไหมครับเป็นนักรบเกราะเหล็กบนหลังม้าของฝั่งยุโรปที่เรียกได้ว่าถ้าเกิดนึกถึงยุคกลางเนี่ยหลายคนนะครับก็คงจะนึกถึงอัศวินเป็นอย่างแรกเลยแต่รู้กันไหมครับว่าไอ้คำว่าอัศวินหรือ knight เนี่ยนะครับมันมีที่มาที่ไปยังไงมีความสำคัญอะไรบ้างนะครับในบทบาทของสังคมยุคนั้นถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับในช่วงประมาณศตวรรษที่แปดเนี่ยนะครับหรือว่าประมาณปี เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย เนี่ยกษัตริย์ชาเลอมานผู้เป็นผู้ปกครองแห่งอาณาจักรแฟรงค์เนี่ยนะครับต้องการนักรบรูปแบบใหม่นะครับที่เป็นทหารราบหนักนะที่ใส่เกราะหนาๆและสามารถขี่ม้าได้ด้วยนะครับอัศวินหรือ knight เนี่ยนะครับเลยได้ถูกถือกำเนิดขึ้นพร้อมๆกับนะครับในศตวรรษที่แปดเนี่ยมันเนี่ยเป็นยุคแรกเริ่มเลยนะครับของระบบศักดินาในยุโรปนั่นเองครับอัศวินเนี่ยนะครับเลยได้มีบทบาทสำคัญมากๆในสังคมยุคนั้นอัศวินเนี่ยนะครับจะถือว่าเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยครับซึ่งนะครับจะได้ที่ดินกับปราสาทเล็กๆมานะครับแลกกับการสวามิภักดิ์ต่อพวกขุนนางชั้นสูงหรือว่าพวกลอร์ดนั่นเองครับผมโดยในทางกลับกันเนี่ยนะครับอัศวินเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นผู้รักษาความปลอดภัยหรือว่าเป็นทหารให้กับขุนนางชั้นสูงที่เป็นเจ้านายของตนนะครับซึ่งอิทธิพลของการมีอัศวินเนี่ยนะครับมันเริ่มแรกเนี่ยก็เริ่มจากอาณาจักรแฟรงค์นะครับที่เป็นยุโรปตอนกลางแต่ว่าภายในศตวรรษที่สิบเอ็ดเนี่ยไอเดียของระบอบศักดินาและชนชั้นรวมไปถึงอัศวินเนี่ยนะครับมันก็ได้กระจายไปทั่วยุโรปเลยซึ่งเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ากว่าจะมาเป็นอัศวินได้เนี่ยต้องนะครับฝึกฝนยังไงบ้างต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับขั้นแรกเนี่ยนะครับคุณเนี่ยต้องเป็นลูกหลานของอัศวินไม่ก็ชนชั้นที่สูงกว่าขึ้นไปนะครับเพราะว่าสามัญชนเนี่ยนะครับมีโอกาสน้อยมากๆที่จะได้รับการแต่งตั้งหรือถูกฝึกฝนให้กลายมาเป็นอัศวินนะครับโดยที่แรกเริ่มเลยเนี่ยนะครับคุณเนี่ยจะถูกส่งเข้าไปอยู่ในปราสาทครับเพื่อไปเป็นสิ่งที่เรียกว่าเพจครับผมหรือเป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับคือคนใช้ของอัศวินนั่นเองครับโดยที่การเป็นเพจเนี่ยนะครับคุณจะมีอายุตั้งแต่เจ็ดขวบขึ้นไปครับผมช่วงเวลานี้เนี่ยครับคุณก็ต้องคอยดูแลอัศวินไม่ว่าจะเป็นพวกงานบ้านงานสวนอะไรต่างๆนะครับคุณต้องทำแทนอัศวินทั้งหมดเลยส่วนการฝึกฝนหลักๆในช่วงนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะฝึกฝนเรื่องการใช้ดาบเริ่มต้นแล้วเนี่ยคุณนะครับต้องเน้นไปทางการศึกษาศาสนาคริสต์นะครับแล้วก็ฝึกเรื่องมารยาทการเล่นเครื่องดนตรีและการเต้นรำด้วยนะครับผมและพออายุสิบสี่เนี่ยนะครับคุณจะได้รับการเลื่อนขั้นจากเพจมาเป็น squire นะครับซึ่งการกลายมาเป็น squire เนี่ยนะครับคุณจะต้องได้รับการฝึกฝนเพิ่มเติมก็คือเรื่องของการดูแลรักษาอาวุธและชุดเกราะนอกจากนี้เนี่ยนะครับคุณยังต้องติดตามอัศวินคนที่คุณดูแลเนี่ย ไปยังสนามรบด้วยนะครับและถ้าเกิดอายุถึง ยี่สิบเอ็ด เมื่อไหร่เนี่ยถ้าอัศวินคนนั้นเนี่ยเห็นว่าตัวเราเนี่ยพร้อมที่จะกลายมาเป็นอัศวินแล้วเนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็จะสามารถแต่งตั้งให้เรากลายมาเป็นอัศวินได้เช่นเดียวกันในพิธีที่มีชื่อว่า Accolade นั่นเองครับไอการที่เอาดาบมาประทับที่บ่าสองข้างเนี่ยแหละแล้วการเป็นอัศวินเนี่ยนะครับเราเนี่ยต้องดำเนินชีวิตบนแนวทางวิถีที่เรียกว่าชิวารีครับคือมันเป็นเหมือนกฎสากลนะครับที่อัศวินแต่ละคนเนี่ยไม่ว่าจะจากอาณาจักรไหนๆเนี่ยนะครับทุกคนก็จะต้องเรียนรู้กฎเหล่านี้เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นนะครับกฎของชิวารีเนี่ยบอกให้เรานะปกป้องคนอ่อนแอกว่าปกป้องคนจนให้เกียรติสุภาพสตรีซื่อสัตย์กล้าหาญปกป้องศาสนาจักรและกษัตริย์ของตนนั่นเองครับซึ่งกฎชิวารีเนี่ยนะครับยังบอกอีกนะว่าหากนะเราเอาชนะคู่ต่อสู้ที่เป็นอัศวินเหมือนกันได้เนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติอัศวินฝั่งตรงข้ามโดยการที่ดูแลเขาให้ดีนะครับห้ามทรมานห้ามอดข้าวอดน้ำเขาเพื่อเก็บตัวไว้เรียกค่าไถ่กับครอบครัวเขานะครับทีนี้เรามาดูกันที่อาวุธยุทโธปกรณ์ของอัศวินกันบ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในยุคแรกเนี่ยนะครับชุดเกราะของอัศวินเนี่ยจะเป็นชุดเกราะที่สร้างมาจากเหล็กวงๆที่เอามาต่อกันนะครับภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า hauberk นะครับซึ่งในภายหลังเนี่ยนะครับก็ได้เริ่มมีการเอาชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กแผ่นหรือว่า plate armor เนี่ยนะครับมาใส่ตามอวัยวะต่างๆที่เสี่ยงในการต่อสู้นะครับยกตัวอย่างเช่นมือแขนขานะครับหรือว่าสร้างเป็นหมวกเหล็กที่เอาไว้ป้องกันหัวด้วยและในยุคหลังสุดของอัศวินเนี่ยนะครับการใช้แผ่นเหล็กมาเป็นชุดเกราะเนี่ยก็ถูกนำมาประยุกต์ใช้บนทุกส่วนในร่างกายเลยนะครับรวมถึงลำตัวด้วยทำให้นี่นะครับเป็นภาพอัศวินที่เราอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันมากที่สุดแล้วส่วนโล่ของอัศวินเนี่ยนะครับก็จะเป็นโล่ทรงต่างๆไปนะครับซึ่งวัสดุที่เอามาทำเนี่ยส่วนมากจะเป็นไม้ไม่ก็เหล็กแผ่นนะครับผมโดยที่บนโล่เนี่ยนะครับอัศวินเนี่ยก็จะมีการนะครับนำ Coat of Arms หรือว่าตราสัญลักษณ์ประจำตระกูลของตนนะครับมาแปะไว้ที่โล่ของตัวเองด้วยเป็นการนะครับบ่งบอกว่าเราเนี่ยเป็นอัศวินจากตระกูลไหนปราสาทไหนนะครับทำให้เมื่ออยู่ในสนามรบแล้วเนี่ยจะรู้ได้ว่าใครเป็นใครนะครับผมพร้อมกับนะครับหากมีการประลองเนี่ยตราของสัญลักษณ์ตระกูลเนี่ยนะครับก็จะสร้างชื่อเสียงให้กับตระกูลของตนได้หากชนะการประลองขึ้นมานะครับส่วนอาวุธเนี่ยนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าอัศวินเนี่ยใช้อะไรเป็นอาวุธบ้างนะครับมันก็มีตั้งแต่นะครับดาบสั้นดาบยาวดาบสองมือนะครับขวานค้อนหรือแม้กระทั่งหอกเนี่ยนะครับก็คือแล้วแต่เลยว่าใครจะถนัดอาวุธแบบไหนก็ใช้ตามที่ตัวเองถนัดได้เลยครับซึ่งอัศวินเนี่ยนะครับก็มีความสำคัญอย่างที่เราได้พูดไปเนี่ยตั้งแต่นะครับศตวรรษที่แปดมาจนถึงศตวรรษที่สิบหกเลยนะครับปลายศตวรรษที่สิบหกเนี่ยมันเนี่ยนะครับเป็นยุคเริ่มต้นของการใช้ ดินปืนนะครับและหน้าไม้ที่มีอานุภาพที่แรงพอที่จะยิงทะลุชุดเกราะเหล็กได้ พร้อมกับการรบแบบใหม่นะครับหรือว่าเป็นการรบแบบยืนหน้ากระดาน ซึ่งนั่นแหละครับเป็นจุดสิ้นสุดของการมีบทบาทของอัศวินในสมรภูมินั่นเองครับผม และนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวสั้นๆเกี่ยวกับอัศวินนะครับที่เราได้หามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน หากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมจะต้องขออภัยมาณที่นี้เรื่องจริงนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการดู History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันต่อไปนะครับ ต้องขอขอบคุณกันมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามกันมาจนจะถึงแสนซับอยู่แล้วนะครับ ผมเจต้องขอขอบคุณทุกคนมากจริง ๆ เลย แล้วก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ วันนี้ bye bye ครับทุกคน สวัสดีครับ